พี่น้ำก็จะมา คนที่สองอาคนที่สามใช่ป่ะ
ไป
อาจจะเป็นยุคโบราณก่อนก็ได้นะ
พี่อายุงก็อยู่ข้างหลังนะคะ
เพราะว่า
มันน่าจะมีข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะมีอากาศ หรือไม่ก็
ไอ้ถ้ำนี้มันเป็นสงครามโลกตอนญี่ปุ่นมาทำไว้หรือเปล่าพี่น้ำนะ
ใช่ใช่ เขาบอกว่า
ดู
โหดูดิ
ดินเท่าไรเรามาเยอะแล้วเนี่ย
ใช่เต็มเลย
รูปากรูมันจะปิดอยู่แล้วด้วยนะ
มาสิ
เฮ้ย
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 อะไรเด่น
ขึ้นมา
อะไรอะไร อะไรอะไร
ขึ้นมาขึ้นมาไม่ได้ยินนะเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไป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 
ไปไปไปนะไป
ไปพี่น้ำเร็วเร็ว เฮ้ยตัวอะไรวะ
เร็ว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 
ไปไปไปพี่น้ำไป
เร็ว ไป
เสียงอะไรวะ
เชือกหาย
อุ้ยโทษโทษนี่กู
เชือกหาย
เอ้า
เหรอ
เออ
เฮ้ยดูนี่ร่องรอยคนมีวะ
เอา
เสียงอะไรวะ
เชือกไปไหนแล้ววะ
อ้าว เที่ยไม่คิดคืออะไรพี่นะ
ไม่รู้ได้ยินเสียงเอ๊ะ
ไม่รู้ไม่รู้
แต่ว่าเราเข้าไปสำรวจเมื่อกี้เนี่ยเหมือนกับว่า ดินเนี่ยมันจะถล่มลงมานะ
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนแบกเบ้นะครับทุกคนครับวันนี้ผมได้มาในไปเช่นเคยนะแล้วก็วันนี้ภารกิจของผมนะครับก็จะมาสำรวจถ้ำนะครับเนาะถ้ำที่นี่นะครับตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่ปากถ้ำแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มาเพียงแค่คนเดียวนะครับได้มากับพี่น้ำนะครับผม
สวัสดีค่ะทุกคนน้ำก็ห่างหายไปนานเนาะไม่ได้ถ่ายคลิปกับน้องเด่นมานานนะคะวันนี้เราก็มีโอกาสที่ดีเนาะเราได้เจอกันแล้วก็มาถ่ายคลิปร่วมกันนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนคลิปนี้น้ำก็เป็นไกด์นำทางให้น้องเด่นกับพี่อายุงเนาะ
ผมครับ ครับผม
สองคนเพราะว่าเขาไม่เคยมามีน้ำคนเดียวนะคะที่เคยมา
ใช่ครับ ก็ผมกับพี่น้ำเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปมานานพอสมควรแล้วนะ
น่าจะเป็นปีแล้วนะ
เกือบแล้วนะ <laughs> ก็วันนี้เป็นโอกาสดีมากนะครับที่ผมได้มาถ่ายคลิปกับพี่น้ำอีกเช่นเคยเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ไม่ได้มาแล้วก็อายุนะครับอายุนั้นไม่ต้องแนะนำแล้วมั้งผม
<laughs> อ่าฮะ
แนะนำหน่อยก็ดีครับสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
โอเคครับผม ครับผมโอเคนี่นะโอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสำรวจกันเลยนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มา ขึ้นแล้วนะ โอ้โห
คนแล้วก็มีลูกชายเนี่ยมัน เต็มต้นเลยนะทุกคนไม่มีนกเต่าเต็มต้นเลยนะครับ
อากาศเหม็นอบอ้าวมากเลยนะ
ก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
นกเขาเป้าให้เห็น
อายุเสียงอะไรวะ
ไหน
ออกกบ
โอ้โหทุกคนบอกได้ว่าเหม็นมากๆนะทุกคน
ทุกคนครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราก็ได้มาในถ้ำอีกเช่นเคยเนาะ อันนี้จะเป็นถ้ำที่สองนะครับใช่ไหมพี่น้ำ
ใช่
เนาะ ก็ มีทั้งมอสมีทั้งอะไรต่างๆนานาแล้วก็มีดินเนี่ยถล่มปากถ้ำด้วยแต่อันตรายมากเลย นะ เมื่อกี้มีน้ำ แต่ว่าหวังว่าไอ้นี้คงจะไม่มีน้ำเนาะพี่น้ำเนาะ แล้วก็พี่น้ำจะเข้าไปไหม
ครับ
นะ
เพราะว่ามันไม่มีน้ำ
มันมีน้ำเราเชือกนี่เราจะเทียบไว้ตรงนี้ก่อน
อือฮึ
เพราะว่า มันจะไม่สะดวกสบายกับการแบกไปแบกมาเชือกนะ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราจะ เดินเข้าไปสำรวจกันเลยนะ โอ้ดูบรรยากาศโคตรสดชื่นเลยแต่ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันจะอบอ้าวขนาดไหน
เย็น
เย็นใช่ไหม
เย็นข้างในอะเย็น
รู้ได้ไง
เคยเข้าไปแล้ว
เหรอโอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันเลยครับ let's go โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเชือกเราก็จะเก็บไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ
ไป
เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเป็นคนนำทางก่อนนะ พี่น้ำก็จะมา คนที่สองไอคนที่สามใช่ป่ะ
ไป ถ้ำนี้ยังดีหน่อยนะทุกคนไม่มีน้ำ
โอ้โห
ถ้ามีน้ำนี่น้ำก็ไม่เข้ามานะ
ใช่ไหม
อ่าฮะ เพราะว่า เนาะ
ครับทุกคน
ไม่อยากป่วย
แต่ว่ามันก็มีน้ำไหลหยดลงมา
เนี่ยมันมีน้ำหยดลงมาด้วยนะน้ำซับนะคะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่เนาะ โอเค
ถ้ำนี่ก็เฉยๆนะทุกคน
แต่ว่าข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเลยเนาะ
อากาศ
ไม่ร้อนนะคะ
ใช่ถ้ำที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ
เพราะว่ามันมี อันนั้นนะ
น้ำซับ
ไนโตรเจนเหรอ
แล้วก็อีกอย่างไม่มีค้างคาวเนาะ
คน
H2
ถ้ำเนี้ย
ก็
ใช่ไหม
ว่าสภาพ
แล้วก็ไม่เหม็นด้วย
ถ้ำที่แล้วกับถ้ำนี้ก็เหมือนกันเลยนะ
อ๋อมีค้างคาวแต่ว่ามีไม่เยอะนะ
มันไม่ใช่สภาพที่เกิดจากธรรมชาติแน่นอนนะครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อ
แต่ว่าใครเป็นคนมาสกัดเอาไว้ก็ไม่รู้นะครับอาจจะเป็นยุคโบราณก่อนก็ได้นะ
ยายยุงก็อยู่ข้างหลังนะคะ
เพราะว่าถ้ำเนี่ยทุกถ้ำนะครับที่เกิดจากธรรมชาติเนี่ยมันก็มี
โอ้เย็นมากเลยเนาะเจนเนาะ
อากาศเย็นดี
หินย้อยลงมานะครับ
มันน่าจะมีข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะมีอากาศ หรือไม่ก็
ไอ้ถ้ำนี่มันเป็นสงครามโลกตอนญี่ปุ่นมาทำไว้หรือเปล่าพี่น้ำนะ
ใช่ใช่ เขาบอกว่าถ้ำนี้มันเป็นถ้ำที่แบบว่า
ดู
ไม่รู้เหมือนกันอธิบายไม่ถูกอ่ะ
มันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติอ่ะมันคนสกัดเข้ามานะ แต่ว่ามันนานแล้วอ่ะ
อืม
มัน กี่ร้อยกี่ร้อยปีก็ไม่รู้เลยเนี่ยพี่น้ำมันดูเนี่ยมันมีรูเห็นไหม
ไม่รู้เหมือน อ่ะ
เมื่อกับไอ้เขาเจาะรูอ่ะ
แล้วก็จะมีหินสีด้วยนะเนี่ยถ้าดู
รูเล็กๆเล็กๆอ่ะนะเด่น
ข้างๆเนี้ย
ไหน
เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเมื่อกับว่าเขาเอาสว่างเนี่ยเจาะลงไป
เหรอ อ๋อนี่ไง
เนี่ยมันมีไกด์ไปหมดอ่ะเมื่อมันถูกสกัดออกมาน่ะ
อืม
มา
ไป
มันสุดยอดแล้วสวย
โอ้ย
นี่
กล้องเนี่ยขอบใกล้ว่าใครดูด้วย
เรียนบินโฟเอ้ยตรงนั้นมันก็จะเป็นไอ้นี้เนาะเหมือนแสงให้เข้ามาได้
อ๋อ
นั่นน่ะ
มันมีทะลุออกไปได้นะพี่นะ
เห็นไหม ใช่เนี่ย ไปขึ้นไปอะไรวะ
น้ำมันหยดลงมานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ดังตุ๊บเลย
โอ้
ไม่ได้ยินหรอ
ได้ยิน
นี่มันรูตื้อๆอย่างนี้อันตรายแล้วเนี่ย
ใช่ใช่เราเข้าไปลึกๆก็ไม่ดีนะ
ฝนตกดีถล่มปิดปากถ้ำมันเป็ดเลยเนี่ย
พี่ว่าเราเข้ามาถึงแค่ตรงนี้พอ ไม่สมควรที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วเพราะว่ามันอันตรายนะใช่ไหมพี่อายุ
พี่
ใช่เนี่ยมันน่าจะขึ้นไป ทะลุขึ้นไปข้างบนได้แล้วพี่น้ำ
โอ้โห
ใช่อันตรายเนาะพี่อายุเนาะ
อันตรายดิถ้า
ถ้าเราขึ้นไปเรื่อยๆอันตรายนะทุกคนเนี่ยเพราะว่าเห็นไหมดินมันถลายลงมา
โอ้ โหดูดิ
ดินถลายลงมาเยอะแล้วเนี่ย
ใช่เต็มเลย
รูปากรูมันจะปิดอยู่แล้วด้วยเนี่ย
อ่ะฮะ
แน่นอน
มาสิ
คือทุกคนเห็นไหมว่ามันไม่ใช่เกิดจากธรรมชาติแต่มันจะมีดินถล่มลงมาได้นะทุกคน
ไม่ลงไปแล้วนะ ลงไปไม่ได้แล้วเนี่ยมันสุดแค่ตรงนี้
รอด
อ่ะนี่ตรงนี้มันก็จะเป็นโล่งๆเลยนะทุกคน
แล้วทุกฝั่งนู้นน่ะ
อ่ะ ตรงนี้มันก็สุดแค่ตรงนี้เนาะ
แล้วนู้นน่ะ
ตรงนั้นมันก็ขึ้นไปไม่ได้แล้วไงเห็นปะ
แล้วไม่ข้างล่างนู้นน่ะ
ข้างล่างก็เป็นแค่ข้างล่างไง
ใช่ป่ะ
จะลงไปเหรอถ้าลงไปก็ลงไปนะฉันรอตรงนี้แหละ
แต่ เราอยู่ตรงนี้นะ
อ่ะฮะ
อายุไม่ไปเหรอ
ไปดิ
ไปพี่ไป
เอาแล้วพี่น้ำอยู่ได้ไหมนะ
อยู่ได้
อยู่ได้
อยู่
อยู่ได้
ใช่ไหม
ได้นะ
อ่ะฮะ
พี่น้ำไม่ต้องไปไหนนะรออยู่ในนะ
ไม่เคย
อ่ะฮะ ไม่ใช่มันสุดแค่ตรงนี้ไงพี่ ข้างหน้านั้นมันก็ไปต่อไม่ได้ละ
เดี๋ยวจะลองไปดูนิดเดียว
อ่ะ
ไปดูนิดเดียว
โอเค
ใครผ่านเข้ามาว่ามันใช่จุดอะไรได้ของถูก
เฮ้ย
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 อะไรเด่น
ขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้เด่น
อะไรอะไร อะไรอะไร
ขึ้นมาขึ้นมาไม่ต้องไปต่อแล้ว
อะไรวะ
ใช่เปล่า
ไม่ได้ยินนะเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไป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 
ไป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 นะไป
ไปพี่น้ำไปไปไป
ดิกำลังจะถล่มลงมาหรือเปล่า
ไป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 อ่ะพี่น้ำเลย
เร็ว
ไปดิ
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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  เฮ้ยตัวอะไรวะ
เร็ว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 
ไปไปไปพี่น้ำไป
เร็ว ไป
เสียงอะไรวะ
น่ากลัว
เฮ้ย
เฮ้ย
ดินมันจะถล่มลงมาแล้วเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะเห็นไหมเมื่อกี้ เฮ้ยเชือกหายเดน
เฮ้ย เฮ้ย
เชือกหาย
อุ้ยโทษดิโอ้
เชือกหาย
เอ้า
เหรอ
เออ
เฮ้ยดูนี่ร่องรอยคนมีปะ
เฮ้ย
ไม่มีเลยโอ้ยมีนี่ไง
ไอ้นี่ที่เราเดินมาพี่น้ำ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เออ
อ่ะ
เสียงอะไรวะ
เชือกไปไหนแล้วอ่ะ
อ่ะ ไหลร้อยซะด้วย
โอเค เฮ้ย
เชือกอย่างดีด้วย
รีบออกไปดีกว่าไปให้พ้นจากตรงนี้ก่อนไปเด่นไป
ไปไปไป
อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ไปทุกคนไป
เฮ้ยแล้วเสียงนี่คืออะไรพี่น้ำ
ไม่รู้ได้ยินเสียงเอ๊ะ
ไม่รู้
และสุดท้ายเนี่ยเสียงคล้ายๆคนที่ว่าอะไรสักอย่างเนี่ย
ได้ยินไหมแล้วพี่ได้ยินกันปะ
สัตว์ป่ะ
เออน่ากลัว เรารีบออกจากตรงนี้ดีกว่า
ฉันได้ยินเสียงเนี่ยหินจะถล่มลงมาหรือเปล่า
แต่ว่าหิน หล่นลงมาอยู่เมื่อกี้
เออมันหล่นลงมาแล้วแหละ
เหมือนทำ
แต่ว่าก้อนใหญ่ยังไม่หล่นไง
ไป
เหมือนทำถล่มอะ
เอ๊ะฟ้าเขาเปิดโล่งเลย ดีมันจะถล่มลงมาได้ไงวะเนี่ย โชคไม่ดีเลยจะไม่ได้ไปสุดหาที่เลย
ไปเดี๋ยวเราไปนั่งพักกันข้างหน้านู่น
หรือว่าเขาหัวสมบัติเราที่นั้น
ไม่รู้อาจจะใช่เพราะว่า คนนั้นพักก่อน
ทุกคน ตอนนี้ เราได้ออกจากปากถ้ำแล้วนะ สิ่งที่เหลือก็ต้อง
เหนื่อยมากๆทุกคนงวดที่เราเพิ่งน้ำมาก็ต้องหนีเหมือนกันนะงวดที่เราที่มาก็ต้องหนีเหมือนกัน เจอคนนะไอ้นั้นนะเจอคนเหมือนเขากำลังขุดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไอ้นี่
หัวใจจะวาย
เขาห่วงสมบัติหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วพี่ได้ยินเมื่อกี้พี่คิดว่าเป็นเสียงอะไร
ที่ไอผมคิดว่าเสียงดิกำลังจะถล่มลงมานะ <laughs> ก้อนที่มันกลิ้งลงมา
มันกลิ้งลงมากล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 
แล้วก็มีเสียงดังด้วยไง
มันมีตอน
แล้วก็เรา
ดังอีด
ออกมามันเสีย
วิ่ง
อะ
ดังอะไรวีด
ดังอีดเนาะ
อะไรร้องว่าไม่รู้ แต่ว่าระหว่างที่เราเข้าผมเข้าไปเนี่ย ขึ้นมาปุ๊บเสร็จแล้วป่ะ มันก็เลยได้ยินเสียงกรุบเหมือนถ้ำจะถล่มลงมา แล้วก็วิ่งออกมาได้แป๊บหนึ่งอะนะมันเสียงวิ่งวิ่ง
ไอเสียเว้ยนะไม่น่ากลัวมันน่ากลัวที่ว่าหินกลิ้งลงมา
นั่นเลยดิถ้าเราออกมาไม่ได้นี่แย่เลยนะ
กลัวปากถ้ำมันจะถล่ม มันจะปิดเอาอะ
จริงๆถ้าเราออกมาไม่ได้นี่แย่เลยนะ
แต่ว่าผมเราไม่ตกอ่ะ มันจะถล่มลงมาแทน
ฝาเปิดว่าง
เอายังไงต่อ
โล่งเลย
เอายังไงต่อ
เดินทางกลับเลยมั้ง
ก็จะกล้าเข้าไปเหรอ
กลับเนาะ
มันต้องกลับ
โอเคทุกคน
เอาไว้โอกาสดีๆค่อยมาใหม่
ใช่เดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะโอเคทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะเมื่อกี้น้องดีดกับพี่อายุงเนี่ยจะเดินเข้าไปต่อนะแต่ว่าเกิดเหตุการณ์ก่อนนะคะไม่สามารถที่
น้องเด่น
จะเดินเข้าไปต่อได้เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เรา3คนด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
พอ จบดีแยะ
ทุกคน ก็คลิปวิดีโอนี้คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ จะมีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนผมเองก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าระหว่างที่ผมมาเนี่ยผมก็อยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆได้ความรู้ในเรื่องราวที่เราได้เข้าไปสำรวจนะครับเนาะได้เห็นได้เจออย่างที่เราได้เจอนะแต่ว่าเราเข้าไปสำรวจเมื่อกี้เนี่ยเหมือนกับว่า ดินเนี่ยมันจะถล่มลงมานะ
เสียงอะไรวะ
แต่งอะไรวะ ไม่ได้
มันเสียงอะไรวะ
ทุกคนเมื่อกี้น้ำปิดกล้องไปแล้วเนาะระหว่างที่น้องเดินขึ้นเนาะ
เสียงอะไรวะ
ก็ยังมีเสียงดังอยู่เนาะ เดี๋ยวมาจากตรงนู้น
มันเสียงอะไร
เสียงอะไร
อย่างนี้เราก็ต้องรีบกลับแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว อันตราย
ได้ยินเปล่าเมื่อกี้ได้ยินเปล่า
นี่นะนี่นะ
เฮ้ยมันจะปลอดภัยเหรอพี่น้ำ
ไม่ได้แล้วไป
เจ้าของนี่มีที่ถ้ำนี่มีคนคุ้มครองวะ
คน ไม่มี
ไม่มีเหรอ
คุ้มครองไม่ได้
ไม่มีเจ้าของเหรอ
เหรอ
ที่นี้มันคุ้มครองได้ที่ไหนแล้วมีเจ้าของได้ที่ไหนไม่มี
เขาอยู่ในเนินเขาสูงเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่มันกลัวว่าเขาจะซัดลูกซองให้
โอเคทุกคน
แล้วเชือกเราอะ
ฮะ
เชือก
โอ้ช่างมันไม่ต้องเอาแล้ว หายไปไหนก็ไม่รู้จะไปหาอีกเหรอ โอเคทุกคนตอนนี้น้ำต้องลาจริงๆแล้วนะคะเมื่อกี้น้ำก็ปิดกล้องไปแล้วเนาะ
ผมว่า โดนขโมยของแล้วมั้ง
ก็เลยมาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะว่ามันยังมีเสียงดังอยู่เนาะตอนนี้ต้องลาจริงๆแล้วค่ะต้องรีบเดินทางกลับแล้วค่ะไป
ก็ทุกคนได้ยินไหมเมื่อกี้ นะผมจะมากำลังปิดเลย แล้วก็บังเอิญว่าได้ยินเสียง อะไรก็ไม่รู้นะครับ ดังคลุกคลักคลุกคลักนะแล้วก็เชือกเราเนี่ยเหมือน มันหายไปแล้วนะไม่รู้ว่าใครมาขโมยของเรานะ ก็ผมว่าถ้าเป็นคนนี้ไม่ต่ำกว่า10 คน เชือกเราก็หายแล้วก็เข้าไปในสำรวจในถ้ำ ถ้ามีคนมาแกล้งเราเนี่ยไอ้คนถ้าไม่มีคนเดียวเนี่ยมันมาแกล้งไม่ได้หรอกมันไม่ทันการหรอก ใช่ป่ะ
อือฮึ
เพราะว่ามันต้อง10 คนขึ้นไปอ่ะ
ไปดีกว่าไปไม่ต้องพูดยาวแล้ว
โอเคทุกคนครับขอคนละ1ไลค์1แชร์เดี๋ยวผมเดินทางกลับบ้านนะ
ฮะ
ก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็พี่น้ำนะครับเนาะแล้วก็อายุด้วยนะครับ
ไปไป
ก็บ๊ายบายครับเดี๋ยวไว้พบกันที่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ